ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ <laughs> เพิ่งจะเช็คอินเข้ามานะคะ ข้างหน้าเรานี่ก็คือไกด์ของ <laughs> ไกด์ส่วนตัวของเรานะคะ เอ่อ มาค่ะทุกคน พาไปสนามบินเมลเบิร์น รอทั้งวัน <laughs> ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่พลอย หกโมง หกโมงเนาะ ไปก่อน หกโมงสี่สิบสามนาที เก็บบรรยากาศทางเดินให้ทุกคนดู นี่ค่ะ เครื่องของเรา นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> พาไปขึ้นเครื่อง เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกครั้งนะคะ ทุกคนเราเวลาเรามาแล้วเราก็จะชอบจับ <laughs> จับเพื่อแสดงแบบความสวัสดีกับเครื่องของเรานะคะ จับตรงตรงนี้ให้เขาอะ เพื่อเราสัมผัสเขาข้างนอกนี่นะ ข้างนอก Hi Hi
Welcome. Do you know your seat?
Welcome aboard to Japan Airlines.
twenty-four A. This way, please.
Thank you thank you โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาหกโมง หกโมงห้าสิบนาทีนะคะ อีกสิบนาทีหนึ่งทุ่มนะคะ เราอยู่ในเครื่องแล้วนะคะทุกคน มองไปข้างนอกก็ประมาณนี้เรานั่งตรงปีกอีกอีกแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ คนเต็มนะคะ เต็มเอียดเลยนะ ทุกคนคะเอ่อ Japan Airlines นะ ที่เรานั่งนะ ดีอย่างหนึ่งคือมันมันมีแค่แปด แปดที่นั่งนะคะ ของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด เนาะ คือลำลำเครื่องเท่ากันนะคะ ทุกๆ ทุกๆอืมจะเรียกว่าทุกๆก็ไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นเก้าที่นั่งนะคะ แต่ Japan นะเนี่ยมัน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 สองสี่แล้วก็สองมันก็เป็นแปดมันก็เลยแบบสะดวกอะค่ะ สะดวกสบายมันกว้างกว่านะคะ นั่งสบาย ถ้ามาเป็นคู่ๆนะคะ ก็ได้นั่งสองคนอย่างเงี้ยที่เราบุ๊กนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราก็ทำเป็นปกติก็จะมีสามสาม แล้วก็เป็นเก้าเนาะแล้วแอร์นิวซีแลนด์นะ ยิ่งกว่านั้นนะตรงกลางนะ สี่เลยนะคะ คือแบบสามสี่แล้วก็สามแล้วมันมันมันแน่นแออัดมาก ทีนี้อย่างเงี้ยกำลังดีเลยค่ะทุกคน ค่ะ ถ้ามีตังก็จะนั่ง Business Class นั่นแหละ แต่ <laughs> งบไม่พอทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม ก็เครื่องก็ถ้าคนเช็คคนเต็มแล้วนะคะ มาทุกคนครบแล้วเขาก็คงจะออกนะคะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปออสเตรเลียเมลเบิร์นค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปเที่ยว Japan ก็สนุกค่ะคุณคุณผู้ชม อย่าลืมไปเที่ยวนะคะ อาหารเยอะแยะเลยอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ตึกสวยๆเยอะแยะเลยของฝากก็มีหลายแบบหลายอย่างให้เลือกนะคะ
皆様、こんばんは。
เอ่ออากาศก็โอเคเลยค่ะ ไม่ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะประมาณสามสิบถึงสามสิบสี่
今日も数ある航空会社の中からワンワールドアライアンスメンバー、
องศาเนาะ ค่ะ สำหรับเราร้อนอยู่แต่คนมาจากเอเชียนี่ก็โอเค
日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
この便は日本航空ななひゃくななじゅうさん便、メルボ、オーストラリア・メルボルン空港行きでございます。本日の機長は篠永と西野、副操縦士は前田、私は客室を担当いたします長野でございます。操縦室からの連絡によりますと、本日は雲の中、また風の強い中を飛行する予定でございます。お座席
After sliding down.
すぐに飛行機から離れます。
Move quickly away from the aircraft.
安全のしおりをご覧ください。
Please review the safety instructions leaflet.
どうぞごゆっくりお過ごしください。
We wish you a pleasant flight.
ทุกคนคะ ตอนนี้เครื่องกำลังเคลื่อนตัวออกนะคะ เป็นเวลาอีกห้านาทีเจ็ด เจ็ดโมงหนึ่งทุ่มอะ ทุกคนคะตอนนี้ เครื่องบินของเรานะกำลังเคลื่อนตัวออกนะกำลังวอร์มเครื่องนะคะ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะ เขาก็ใช้เวลาในการ วอร์มสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูว่า ลานมันว่างไหม ถ้าว่างเขาก็ขึ้นเร็ว ถ้าไม่ว่างเขาต้องรอคิว แต่คิดว่าว่างอยู่หรอก เหมือนกับว่ามันไม่ยุ่งเท่าไหร่ อืม กำลังก็ มันเริ่มมืดนะคะทุกคน มันมืดกำลังมืดนะ มองไปจะเห็นแสงแสงไฟสายไฟนะ ขอบคุณนะคะ ไปเดินทางไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังมาเสิร์ฟน้ำนะคะ Thank you. Thank you. น้ำองุ่นนะทุกคน มาค่ะ มาดื่มน้ำกัน ดูหนังญี่ปุ่นด้วย อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้เป็น ถั่วเนาะ เดี๋ยวเปิดก่อน อ่า Thank you, thank you, thank you. คนค่ะอาหารมาแล้วนะคะ เอาน้ำอะไรอ่ะ โอ้ซุป อ่า ซุป Yes, please. Thank you. เปิดอันนี้ให้หน่อยปะ Open ให้หน่อย Thank you. เอาช้อนให้หน่อย open ช้อนให้หน่อย โอ้ คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ อาหารนะ สลัด ไอศครีม สลัด เอากินนำกันค่ะทุกคน ถ้วยเล็กถ้วยน้อยหลายอย่าง นี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะ ซุป มากินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยอยู่ ขอบคุณค่ะ ก็มีนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นไอศครีมนะคะ ไอศครีม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นซอสโยเกิร์ตเลย สำหรับราดเนี่ยคิดว่าซุปอร่อย อันนี้เป็นเหมือน สลัดมายองเนส อืม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ข้าวเคอรี่ สลัด เออเหมือนผัดผักนะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็น้ำ กินก่อนนะ
おはようございます。オムレツです。はい、どうぞ。温かいコーヒーに紅茶ジュースがなります。
I have tomato โอ้ยแกเนี่ยนะ Thank you, thank you. อาหารรอบสุดท้ายนะทุกคน เหลือเวลาประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ มาค่ะ มากินนี่มันไข่นะ นี่อะไร ขนมปังเหรอ โทมาโต้ ครัวซอง กินด้วยกันค่ะ ร้อน ผลไม้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะมาถึงเมลเบิร์นแล้วเวลาตีห้า ตีห้ากับอีกยี่สิบนาทีนะคะ กำลังเพิ่งจะลงเครื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Oh my god นี่ค่ะ airplane ของเรา อากาศเย็นค่ะ โอเคเข้าไปข้างในก่อน ไป transit ค่ะ ไปรอ เพื่อนๆคะพวกเราเข้ามาถึงที่สนามบินเมลเบิร์น เวลาตีห้าสิบห้านาทีนะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่งจะ <laughs> ลงมาจาก เครื่องเนาะ เดี๋ยวไปที่ transit นะคะ ไปเช็คอินค่ะ